ความเหนื่อยล้าของพนักงานยุคใหม่ ลาไปนอนเพื่อพักผ่อนแทนการเที่ยวเพลิน ในสมัยนี้การลาพักร้อนไม่ใช่เพียงการเดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อเพลินใจแล้ว แต่มักเป็นการลาไปนอนเพื่อพักผ่อนแทนผลสำรวจที่น่าสนใจเผยแพร่ว่าพนักงานยุคใหม่มีความเหนื่อยล้าสะสมมากขึ้น ทำให้การลาพักร้อนเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการนอนพักผ่อนแทนการเที่ยวเพลิน ผลสำรวจในสหรัฐพบว่าพนักงานยุคใหม่มีส่วนใหญ่ใช้วันลาพักร้อนเพื่อการนอนหลับพักผ่อนที่บ้านแทนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เห็นได้ชัดว่ากลุ่ม Gen Y มีสัดส่วนสูงที่สุดที่เลือกที่จะลานอน ภาวะหมดไฟ Burnout และความเหนื่อยล้าสะสมเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พนักงานเลือกใช้วันลาเพื่อพักผ่อน ซึ่งกลุ่ม Gen Y มีสัดส่วนสูงที่สุดที่เลือกทางนี้ ปัจจัยด้านค่าครองชีพที่สูง และความกดดันในชีวิตทำให้เทรนด์ Staycation หรือการพักผ่อนอยู่บ้านได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่งเป็นการลาไปนอนแทนการเดินทางไกล แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้แสดงว่าพนักงานจะไม่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวเลยแต่เป็นการแสดงว่าการลาไปนอนเพื่อพักผ่อน เป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นในชีวิตของพวกเขา และเป็นการแสดงว่าการทำงานที่มีความกดดันมากขึ้นในสมัยใหม่นี้ทำให้พนักงานต้องใช้วันลาเพื่อพักผ่อน แทนการเดินทางไปท่องเที่ยว แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มที่มีรายได้สูงกลับเป็นกลุ่มที่มีสัดส่วนในการลานอนมากที่สุด ผลสำรวจพบว่าคนที่มีรายได้เกิน 100,000 ดอลลาร์ต่อปีมีแนวโน้มใช้วันลาไปกับการนอนพักมากกว่าคนรายได้ต่ำกว่านี้ถึง 26% และนี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากต้องลานอนแทนลาเที่ยว คนทำงานต้องหาสมดุลชีวิตที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาใช้วันลาแค่เพื่อพักหายใจให้ตัวเองได้พักจริงๆ เควิน ทอมสัน CEO ของบริษัท 9i Capital Group กล่าวเช่นนี้ ทอมสันยังเสริมว่าความต้องการพักผ่อนนั้น มาจากภาระชีวิตหลายด้าน ทั้งการดูแลลูกครอบครัวขยาย และภาระทางสังคม ที่ไม่มีวันจบทำให้คนต้องใช้วันลาเพื่อชาร์จพลังชีวิตกลับมา และนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ภาวะหมดไฟ Burnout กำลังแพร่หลายมากขึ้น จนคนทำงานต้องใช้วันหยุดพักร้อนเพื่อฟื้นฟูร่างกายพื้นฐานแทนที่จะใช้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ โรซี ออสมันโค้ชด้านวิทยาศาสตร์การนอนหลับจากอเมริสลิปกล่าวเช่นนี้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการพักผ่อนกลายเป็นความจำเป็นไม่ใช่ความหรูหราอีกต่อไป ออสมันย้ำ แต่เมื่อเราเห็นว่าการลาไปนอนเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นในชีวิตของพนักงาน และเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการอยู่รอดในโลกการทำงานที่มีความกดดันมากขึ้น แล้วเราจะเชื่อไหมว่าการลาไปนอนเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการอยู่รอดในวันถัดไป คำถามที่อาจจะขึ้นในหัวคือการลาไปนอนเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นในชีวิตของพนักงานในสมัยใหม่นี้ทำให้เราเชื่อว่าการลาไปนอนเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการอยู่รอดในวันถัดไปหรือไม่ ความเหนื่อยล้าของพนักงานยุคใหม่นี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเลยควรมีการปรับปรุงระบบให้เหมาะสมกับความต้องการของพนักงานในสมัยใหม่นี้ อ้างอิง Newsweek